เอาละครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมของ ROV นะครับ กิจกรรมมันชื่อว่าเติมตังแจกอั่งเปาเพื่อนนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายกิจกรรมคร่าวๆนะครับ กิจกรรมมันทุยกิจกรรมวิธีเล่นก็คือ เขาจะให้เราเติมตังค์นะครับ เติมตังค์เข้าไปนะครับ แล้วระหว่างขั้นที่เราเติมตังค์เข้าไปอะนะครับ เราจะได้อั่งเปามานะครับ เราจะได้อั่งเปามาตามนี้เลยนะครับ 9 คูปองนะครับ ได้ 1 อั่งเปานะครับ 49 89 199 399 ถึง799 นะครับ มันจะได้สูงสุด6ซองนะครับ ปัจจุบันนี้ผมได้แค่5ซองนะครับวิธีเล่นก็นี่เลยนะครับ เรากดส่งนะครับ กดส่งให้เพื่อนนะครับอ่ะส่งไปเลยนะครับ ส่งให้เพื่อนมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณส่งอั่งเปาสำเร็จแล้วนะครับ แต่นะครับกิจกรรมเนี้ยมันพิเศษหน่อยๆนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เป็นคูปองหรือว่าได้อะไรนะครับ เอาตรงๆนะคือผมก็เพิ่งมีเพื่อนส่งให้เมื่อกี้นี่แหละนะ <laughs> เพื่อนผมน้อยมากนะครับ เพื่อนใน ROV เนี่ยนะครับ น้อยมากๆนะครับ ความจริงแต่ก่อนเยอะนะ แต่ไล่ลบไปแล้วนะ <laughs> คือคนไม่เล่นนะคนไม่เล่นนะเยอะมากนะครับอ่ะวิธีเข้าอั่งเปานะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงหน้ากิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงร้านค้านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาคำว่าเติมตังแจกอั่งเปาเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับกดเข้ามานะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับ ระยะเวลากิจกรรม วันที่ 13 มกรานะครับ ถึงวันที่ 26 มกรานะครับอ่ะก็นานอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดเลยแล้วกันนะครับ เอาจริงๆผมก็ตื่นเต้นหน่อยๆนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดมามันจะได้อะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับว่าเปิดมามันจะได้อะไรนะครับ รับไปเลยนะครับฟึบเปิดซองได้อะไร อะไรเนี่ยอั่งเปาถูกส่งไปกล่องของขวัญอ๋อคือมันเปิดตรงนี้ไม่ได้ใช่ปะเปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปเปิดในกล่องของขวัญ <laughs> ลุ้นครับลุ้นลุ้นมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับเอาจริงๆผมลุ้นจริงๆนะเนี่ย <laughs> ลุ้นพอๆกับตอนซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ เปิดเพื่อรับหนู โอเคเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันนะครับ ฟึบ ได้อะไรเอ่ย1คูปองนะ ได้1คูปองกับได้กล่องอั่งเปานะครับ กล่องอั่งเปา กล่องอั่งเปานี้มันมีอะไรเอ่ยกล่องสุ่ม skin legend นะครับ เหรียญเพิ่มความสนิทหรือบัตรเช่าฮีโร่ skin 1-9 คูปอง 23% อ๋อมีหลายอย่างให้เราลุ้นอยู่นะครับ โอเคไม่อ่านนะครับ <laughs> ไม่อ่านนะครับเราไม่อ่านหนังสือเกิน2บรรทัดนะครับต่อวัน อ่ะเดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับของที่เราเพิ่งได้มา นี่ไงนะครับนี่ไงกล่องอั่งเปานะครับ มีโอกาสได้ลุ้นฮีโร่ legend ด้วยนะครับมีโอกาสได้ลุ้นคูปองหรือฮีโร่ เฮโรซิกนะครับมันอ่านอย่างนี้หรือเปล่าขั้นเขียวอะขั้นต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารนะ โอเคนะครับเปิดเลยแล้วกันนะครับฟึบขอ skin legend มาไหม <laughs> เรียบร้อยนะครับ แพ็คอีโมจินะครับมีหน้าช็อก1วันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมอั่งเปาเนาะ คือจะว่ายังไงล่ะคือช่วงนี้กิจกรรมเขาเยอะมากนะครับถ้าเป็นไปได้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาเล่นกันนะครับแจกฮีโร่ฟรีหลายตัวเลยแหละนะครับไม่ใช่ดิแจก skin ฟรีหลายตัวเลยแหละนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว